โอกาสมาถึงแล้วสำหรับคนที่อยากทำธุรกิจโรงเรียนดนตรี KPN Music เปิดโอกาสให้ผู้สนใจในธุรกิจการศึกษาทุกคนมาร่วมเป็นเจ้าของแฟรนไชส์สถาบันดนตรี KPN เริ่มต้นเพียง 5 ล้านบาท KPN Music ถือเป็นธุรกิจโรงเรียนสอนดนตรีที่เติบโตเร็วที่สุดในประเทศไทย โดยมีจำนวนสาขาแล้วกว่า 50 สาขาทั่วประเทศ ซึ่งจุดแข็งที่ทำให้สถาบันดนตรี KPN เหนือกว่าคู่แข่ง 5 จุดดังนี้ 1. มีหลักสูตรเข้มข้นและสนุกสนาน โดยมีฝ่ายวิชาการที่สามารถปรับหลักสูตรให้เป็นไปตามมาตรฐานสากล 2. มีระบบคัดสรรคุณครูดนตรีที่มีมาตรฐาน KCI ซึ่งอยู่ในระบบกว่า 3,000 คน 3. มีระบบการจัดการอบรมผู้ประกอบการ พร้อมมีทีมงานสนับสนุนด้านการบริหารสาขาตลอดอายุสัญญา 4. มีการจัดกิจกรรมดนตรีที่หลากหลาย เช่น การประกวดภายในสาขา การจัดอบรมด้านดนตรี และการแข่งขันระดับประเทศ 5. มีทีมวิเคราะห์งบลงทุน พื้นที่ และบุคลากรก่อนตัดสินใจในการลงทุน เพื่อให้ธุรกิจคืนทุนได้เร็วที่สุด ผู้สนใจแฟรนไชส์สถาบันดนตรี KPN ไม่จำเป็นต้องเรียนเครื่องดนตรีเป็น หรือมีความรู้ด้านการบริหารธุรกิจการศึกษามาก่อน เพียงแค่ชื่นชอบในการพบปะผู้คนหลากหลายประเภท รักในงานธุรกิจด้านบริการ และอยากเป็นเจ้าของธุรกิจที่มีความเสี่ยงต่ำ เพียงเท่านี้ก็สามารถเป็นเจ้าของแฟรนไชส์สถาบันดนตรี KPN ได้แล้ว จุดเริ่มต้นแฟรนไชส์สถาบันดนตรี KPN สถาบันดนตรี KPN ก่อตั้งโดยคุณหญิงพรทิพย์ ณรงค์เดช และคุณนพ ณรงค์เดช เมื่อปีพ.ศ. 2543 โดยภารกิจของสถาบันดนตรี KPN คือการสอนดนตรีที่สอดคล้องกับมาตรฐานหลักสูตรสากล โดยที่อาจารย์วิรัต อยู่ถาวร ผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ และนักดนตรีที่มีชื่อเสียงอีกหลายท่าน ได้ตั้งใจให้ภาควิชาดนตรีเป็นที่นิยม และมุ่งเน้นให้สถาบันดนตรี KPN ให้เป็นโรงเรียนสอนดนตรีที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ นอกจากการเป็นสถาบันดนตรีให้กับผู้สนใจแล้ว KPN Music ยังเป็นสถาบันดนตรีที่ช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ระดับประเทศ ด้วยการจัดประกวดร้องเพลง KPN Award และ KPN Junior Award ที่เหนือกว่าด้วยความทันสมัยของหลักสูตรและอุปกรณ์การสอน และสอนโดยคุณครูดนตรีระดับชั้นแนวหน้าของประเทศไทยกว่า 3,000 ท่าน สถาบันดนตรี KPN ลงทุน 5 ล้านบาทระยะคืนทุน 2-3 ปี ปัจจุบันแฟรนไชส์สถาบันดนตรี KPN มีทั้งหมดกว่า 50 สาขาทั่วประเทศ โดยแฟรนไชส์สถาบันดนตรี KPN ได้มีการเติบโตอย่างรวดเร็วในช่วงเวลาไม่ถึง 20 ปี และยังเป็นแฟรนไชส์สถาบันดนตรี KPN หนึ่งเดียวที่ได้รับความสนใจจากนักลงทุนอย่างต่อเนื่อง โดยคิดค่า royalty fee 10% ต่อเดือน เฉลี่ยอัตราคืนทุนอยู่ที่ 2-3 ปี โดยทำเลที่ตั้งที่เหมาะสมคือในศูนย์การค้า Community Mall และ Stand Alone โดยผู้ลงทุนแฟรนไชส์สถาบันดนตรี KPN จะได้รับหลักสูตรของสถาบันดนตรี KPN ระบบ KCI และระบบ KIMS เครื่องดนตรีครบทุกห้องเรียน การฝึกอบรมผู้ประกอบการ และการสนับสนุนทางการตลาด เรียนสนุกปลอดภัยมั่นใจในมาตรฐานการป้องกันโควิด ในสถานการณ์ปัจจุบันการแพร่ระบาดของโควิดยังคงเป็นสิ่งที่ต้องเฝ้าระวัง และสถาบัน KPN มีมาตรการที่ชัดเจน เพื่อให้ผู้ปกครองมั่นใจว่าบุตรหลานที่เข้ามาเรียนในสถาบัน KPN ปลอดภัย และห่างไกลโควิดได้แน่นอน โดยทางสถาบันเน้นการสอนแบบรายบุคคล ลดความเสี่ยงจากการรวมกลุ่ม นอกจากนี้ยังมีมาตรการอื่น ๆ ที่น่าสนใจได้แก่ มีการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายก่อนเข้าเรียน บุคลากรและผู้เรียนทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา มีจุดบริการเจลแอลกอฮอล์ที่เคาน์เตอร์และภายในห้องเรียน มีการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อห้องเรียน พื้นที่ส่วนกลาง รวมถึงเครื่องดนตรีทุกชิ้นทั้งก่อนและหลังเรียน ให้บริการนัดหมายตารางเรียนล่วงหน้าเพื่อลดความแออัดภายในโรงเรียน มีการจัดที่นั่งภายในห้องเรียนแบบเว้นระยะห่าง ในส่วนของผู้ปกครองมีการจัดจุดที่พักคอยบุตรหลานแบบเว้นระยะห่างเช่นกัน ทางสถาบันสนับสนุนให้ผู้ปกครองทำธุรกรรมการเงินผ่านช่องทาง e-payment เพื่อความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น พร้อมกันนี้สถาบัน KPN ยังปฏิบัติตามคำสั่งของภาครัฐอย่างเคร่งครัด และพร้อมพัฒนาแนวทางการสอนให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตใหม่ เพื่อให้ผู้เรียนได้รับความรู้ สนุกกับการเรียน และปลอดภัยห่างไกลจากโควิดได้อย่างสูงสุด สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 02 117 3800 ต่อ 114 หรือ 088 777 4691
thaifranchisecenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 250,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์อยากซื้อแฟรนไชส์อยากขายแฟรนไชส์อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 021019187
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ